สติเປັนทำเครื่องปลุกให้ตื่นจากทุกข์ ผู้มีสติเป็นคนทันสมัย สติเป็นเครื่องกั้นนิวรณ์ สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง ภิกษุบ่ควรติดในกามทั้งหลาย ควรมีใจบ่ขุ่นมัว ควรเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวง ควรเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ ຕໍ່ໄປ เฮามาฟังมงคลสูตรที่ 11 เลี้ยงดูบิดามารดา คำว่ามารดา แปลว่า ผู้นับถือบุตร คือนับถือว่าเป็นลูกของตนเอง แปลว่าผู้รักษาบุตร คือรักษาลูกของตนเอง ให้ได้รับความสุขกายสบายใจ สุขใจ แปลว่า ผู้เฮ็ดให้ลูกดื่ม คือยังลูกให้ดื่มนม ดื่มน้ำ ดื่มเครื่องดื่ม ดื่มรสพระธรรม แปลว่า ผู้อันบุตรพึงนับถือ คือลูกทุกคนต้องนับถือมารดาของตน ยิ่งกว่าคนอื่นของตนทั้งปวง คำว่าบิดา แปลว่า เป็นที่ตั้งแห่งความยินดีของสัตว์โลกทั้งหลาย ความหมายว่า สัตว์โลกนั้นคือผู้เกิดขึ้นมาทุกๆคนต้องมีพ่อ เมื่อเห็นพ่อก็ต้องดีใจ ชื่นใจด้วยกันทั้งเบิด แปลว่า ผู้รักษาสัตว์โลกทั้งปวง หมายความว่า พ่อ ลูก ทุกๆคนต้องรักษาคุ้มครอง ป้องกันลูกของตน ในทุกวิถีทาง เพื่อให้ความสุขสบายปลอดภัยทุกประการ และแปลว่า ผู้รักใคร่บุตร หมายความว่า พ่อทุกคนต้องรักใคร่ นับถือ เอ็นดู สงสารลูกของตนทั้งนั้น มารดา บิดา มีพระคุณต่อลูกหลาย สุดที่สินับสิประมาณได้ เช่น 1 เมื่อ ปรารถนาบุตร อยากให้บุตรของตนเป็นคนดี ย่อมพากันไปไหว้วอนเทวดา สอง ย่อมพากันถามฤกษ์ยาม ฤดูกาล ปีที่ลูกเกิด สาม เป็นหญิงแพ้ท้อง คือแม่มานว่าซั่นเถอะ สี่ เป็นหญิงมีหทัยดีต่อลูก ห้า จะบริหารครรภ์รักษาครรภ์เป็นอย่างดี หก เวลาสิคลอด ก็ต้องลำบากกันทั้งสองฝ่าย เจ็ด เวลาคลอดก็ลำบาก คือเลือดตกยางออก บางรายพิการ บางรายถึงกับตาย ก็มีบางรายได้ผ่าตัดออก แปด ปลอบโยนบุตรผู้ฮ้องไห้ ด้วยน้ำนม ด้วยเพลงขับ ด้วยเครื่องกก คืออวัยวะของตน ให้ได้รับไออุ่นจากการสัมผัสอวัยวะของแม่ แล้วหลับไปอย่างเป็นสุข เก้า บ่ให้ลมและแดด เหลือบ ยุง ถืกลูก พยายามปกป้องเป็นอย่างดี 10 รักษาสมบัติของตนไว้เพื่อลูก 11 ได้รับความยากลำบากในการเลี้ยงดูลูกโดยประการต่างๆ 12 เป็นพระพรหมของลูก เพราะเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา 13 เป็นเทวดาของลูก 14 เป็นอาจารย์ของลูก 15 เป็นพระของลูก 16 เป็นผู้อนุเคราะห์ลูกด้วยปัจจัยสี่ 17 ห้ามลูกบ่ให้เฮ็ดความชั่วทั้งปวง 18 ให้ลูกตั้งอยู่ในความดี อันเป็นกุศลกรรม 19 ให้ลูกมีการศึกษาศิลปวิทยาต่างๆ 20 หาสามีภรรยาที่สมควรให้ 21 มอบทรัพย์สมบัติให้ลูก ให้สมควรในกาลสมัย พระคุณมารดาบิดานั้น โบราณเพิ่นได้เปรียบไว้ดังนี้คือ เอาท้องฟ้ามาเป็นกระดาษสำหรับจดบันทึกพระคุณของมารดาบิดา เอาแผ่นดินมาเป็นหมึก เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำละลายหมึก แล้วเอาภูเขาสิเนรุราชมาเป็นปากกา เพื่อจดบันทึกก็ยังบ่อาจสิเบิดได้ แม้ในมาตาปิตุคุณสูตร พระพุทธองค์ก็ทรงได้แสดงไว้ว่า ลูกสิให้แม่นั่งบนบ่าขวา ให้พ่อนั่งบนบ่าซ้าย แล้วถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงไปบนบ่าของลูก ลูกเป็นคนเช็ดให้ หาอาหารมาป้อนให้ กระทั่งจนเพิ่นตาย หรือลูกตายไป ก็ยังบ่สามารถที่สิตอบแทนพระคุณ ด้วยค่าข้าวป้อนน้ำนมที่เพิ่นได้ทะนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมาตั้งแต่แบเบาะเป็นมาเป็นอย่างดี การบำรุงบิดามารดามีอยู่สองอย่างคือ การบำรุงภายในหนึ่ง การบำรุงภายนอกหนึ่ง การบำรุงภายนอกแบ่งออกห้าอย่างคือ 1. นอบน้อมด้วยกาย แสดงความเคารพด้วยวาจา 2. สักการะด้วยข้าวต้ม ข้าวสวย เครื่องดื่ม เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย เครื่องอบ เช่น น้ำอบ น้ำหอม เครื่องฮ้อน เครื่องเย็น น้ำล้างเท้า นวดทาด้วยน้ำมันเป็นต้น 3. ปรนนิบัติอุปัฏฐากด้วยหยูกยาในยามบ่สบาย 4. เพิ่นได้เลี้ยงเฮามาแล้ว เฮาเลี้ยงเพิ่นตอบ 5. เฮ็ดกิจการงานของเพิ่นต่อ การบำรุงภายในแบ่งออกเป็นเจ็ดอย่าง คือ 1. ดำรงวงศ์ตระกูล 2. ประพฤติตนให้สมควรที่สิได้รับมรดก 3. รักษาน้ำใจของเพิ่นไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ 4. ชักนำเพิ่นให้ตั้งอยู่ในศรัทธา 5. ชักนำเพิ่นให้ตั้งอยู่ในศีล 6. ชักนำเพิ่นให้ฟังพระธรรม 7. ชักนำเพิ่นให้ได้เจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน ลูกอกตัญญูให้โทษทั้งภพนี้และภพหน้า เสื่อมจากประโยชน์ทั้งสาม เช่น ตัวอย่างที่สินำมากล่าวในตัวอย่างประกอบในมงคลสูตรนี้ มีดังต่อไปนี้ ต่อวิดีโอหน้าแล้วกัน ฟังเอา จับใจความให้ได้ พ่อแม่พี่น้อง ฟังแล้วนำเอาไปเปรียบเทียบเคียงกับพระวินัย พระสูตร พระอภิธรรม ในพระไตรปิฎกอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อความแน่ใจ จงตั้งใจฟังอย่างมีสติ